สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ MITSUBISHI PAJERO นะครับ เครื่อง 2500 เกียร์ออโต้ ล้อขอบ 16 นะครับ ยางแมสซิส เบาะไฟฟ้า เฉพาะคนขับ ปี 2010 ปี 2010 นะครับขาย 299,000 บาท 299,000 บาทปี 2010 เครื่องดีเซลนะครับ ห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเดิมๆมาร์คคมๆมาร์คคมๆมีหม้อพักลมด้วย หม้อพักลมด้วย ไม่มีไอ ไอไม่มี ไอนะครับ เดิมๆ น็อตไม่ขยับ เดิมๆเลย ฝากระโปรงมีทำสีนะครับฝากระโปรงมีการสีคานหน้าไม่มีกระแทก เครื่อง iPhone เครื่องยนต์จะชัดนิดนึงนะครับเพราะ iPhone มันลำโพงมันจะชัดสีบรอนซ์เงินแท้ไม่เคยกลับสีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ 299,000 บาท คัสซีเดิมๆแห้งๆนะคัสซีเดิมๆแห้งๆไม่ได้ล้างให้กิฟนะครับเพราะว่าอยากเก็บไว้ให้ลูกค้าดูว่าไม่เงาแสดงว่าเดิม เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Airbag ABS กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก มองข้างพับไฟฟ้ามีบันไดนะฮะมีบันไดข้างให้พวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction ภายในสวยๆเบาะหนังสะอาด เราขัดฟอกพรมหมดนะฮะ อยากจะเห็นตอนรื้อพรมก็บอกนะครับเดี๋ยวส่งให้เรามีถ่ายไว้นะฮะตอนรื้อพรมนะครับ เบาะหนังไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับภายในคลีนสะอาดสะอาดนะครับ แผงประตูนี่สะอาดสะอาดเลย เหมือนใหม่ป้ายแดงเลย เหมือนใหม่เลยฮะเพราะว่าไม่มีไรฝุ่นแน่นอน ภายในนี่สะอาดนะครับ ภายในสะอาด7ที่นั่งนะครับหลังคาสะอาดหมดครับพวกนี้เราคลีนทำความสะอาดหมดไรฟงไรฝุ่นไม่มีนะดูแผงประตูฮะ สะอาดกริบ สะอาดกริบสะอาดกว่านี้ก็ป้ายแดงนะฮะ สะอาดกว่านี้ก็ป้ายแดง <coughs> ดูข้างหลังกัน หัวหมอนขาดนิดนึงเดี๋ยวเอาไปเย็บอยู่นะครับเดี๋ยวจะมา มีมดครบหมดแอร์หลังนะฮะ แอร์หลังครบ ภายในสะอาดหมดเรา clean หมดนะฮะผ้าหลังคานี่ clean หมดฝุ่นเฟินในซอกในข้างในซับนี่ไม่มีนะฮะ ฝุ่นเฟินไม่มีแน่นอน เบาะพับเรียบนะครับเบาะพับได้เรียบนะครับ เบาะพับเรียบแต่อันนี้ผมอยู่คนเดียวพับไม่ได้ นะฮะถ่ายวิดีโอด้วยพูดด้วย เปิดปิดด้วย 299,000 บาทนะฮะรถปี 2010 เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ 2,500 ดีเซลตกผ่อน ก็ประมาณ 6,000 ผ่อน 6,000 6 ปีครับ 6,000 6 ปีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแอร์เย็นมาถึงนี่เลยภายในสะอาดนะครับเบาะหนัง นะครับแผงประตูสะอาดคิ้วโครเมียมนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกดูบันไดซะก่อน บันไดสะอาด บันไดสะอาดเลยอันนี้มันรอยเหยียบเมื่อกี้เอง บันไดข้างมีนะฮะ สะอาดมากสะอาดมากโคตรสะอาดคันนี้เรียบร้อยเลย คันนี้เรียบร้อยจริง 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 คันนี้สะอาดจริง เอี่ยมจริง เอี่ยมสะอาดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ 299,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 บาทระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับคันนี้สีบรอนเงินสวยเลย สวยเลยรถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้นะเครื่องดี รับประกันเครื่องเกียร์ 30 วันจากทางเรานะฮะแต่ถ้าลูกค้าจะทำประกันเพิ่มก็ ทำกับกรุงศรีได้1 ปี ก็ไม่กี่ตังค์นะฮะ ก็ไม่กี่ตังค์แต่ว่าไม่ต้องทำหรอกคุณดูแลดีๆนะถ้าไปจากผม30 วันแล้วไม่ยีด ไม่แห้งเกียร์ไม่พังนะฮะ สบายสบาย สบายสบายตลอดเพราะพวกนี้น้ำมันเครื่องไม่ขาด น้ำมันเกียร์ไม่ขาดน้ำหม้อน้ำไม่ขาดคุณไม่ต้องกลัวเลย อยู่ได้หลายปีเป็น10 ปีก็อยู่ได้ พยายามอย่าให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหม้อน้ำขาด ยางดอกเต็มๆนะฮะยางดอกเต็มๆเลย ยางดอกเต็มๆเลย ล้อแม็กนะครับ ลายลูกโม่ นะครับสวยๆเลยพร้อมใช้ 299,000 บาทราคาฟังได้เลย นะฮะ 299,000 บาท ราคานี้รวมค่าใช้จ่ายให้หมดแล้วรวมจัดรวมโอนรวมประกันนะฮะลูกค้าแค่ออกรถก็จ่าย 3,000 บาทแค่นั้นเอง ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับยังไงก็จองมาก็จองแค่ 1,000 บาทพอมากกว่านั้นไม่เอาถ้าจองมากกว่า 1,000 บาทคือมิจฉาชีพนะครับผมจองแค่ 1,000 บาทพอนะครับหรือว่าลูกค้าคนไหนที่แบบอยากจะจองก็ 2,000 3,000 ก็ได้ฮะถ้า